อายุ 75 ไม่มีโรคอะไรเลยค่ะ โอ้โห สุดยอดเลย <laughs> 75 ยังไม่มีโรคอะไรเลย จำเป็นต้องหาวิตามินมาทานเสริมให้ร่างกายไหมคะ ตอบว่าไม่จำเป็นนะฮะ ข้อมูลทางการแพทย์ การทำวิจัยเปรียบเทียบในคนไข้10,000 กว่าคน ติดตาม 15 ปีนะ รวมทั้งคนสูงอายุในระดับ 70 กว่านี้ด้วยนะฮะ 15,000 คนติดตามอยู่ 15 ปี พวกหนึ่งกินวิตามินสารพัด อีกพวกหนึ่งกินวิตามินหลอก <laughs> ไม่มีใครรู้หรอกว่าใครได้ของจริงของหลอก 15 ปีผ่านไปวัยมันโกหก อัตราตาย อัตราเป็นมะเร็ง อัตราเป็นโรคหลอดเลือด ไม่ต่างกันเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นข้อมูลทางการแพทย์ณขณะนี้ ถ้าท่านอยู่สุขสบายดี ไม่ว่าอายุเท่าไหร่นะฮะ ไม่จำเป็นที่จะต้องกินวิตามินหรืออาหารเสริมนะฮะ แต่ถ้าท่านอยากกินเชิญ ย้ำอีกทีนะหมอสันไม่ต่อต้าน <laughs> ไม่ต่อต้านวิตามินอาหารเสริมนะฮะ ใครใคร่กินเชิญ <laughs> ถามว่าจำเป็นไหม ข้อมูลเท่าที่มีคือไม่จำเป็นนะฮะ